สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast จุรินทร์มั่นใจกว่า 12 สส จังหวัดชายแดนใต้ เย้ยพรรคที่ตั้งขึ้นมาดูดผู้แทน ล้มเหลวมาเยอะ ปรับครม.ชงชื่อนริศนานแล้ว จบเอเปก นายกควรดำเนินการตามขั้นตอน เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดตัวผู้สมัครสสใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า สำหรับจังหวัดชายแดนใต้ 12 ที่นั่ง ประชาธิปัตย์มีผู้สมัครครบ และได้ประกาศตัวชัดเจนแล้วว่า เราสู้ทุกเขต ทั้ง 12 เขต ซึ่งเรามีที่มาที่ไป ไม่ใช่อยากประกาศอะไรก็ประกาศ ที่ผ่านมาในปี 2548 ยุคนายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นหัวหน้าพรรค เราเคยได้ 11 จาก 12 ที่นั่ง ฉะนั้น รากฐานความเป็นไปได้นั้นมันมีไม่ใช่ไม่มี และตนมั่นใจว่า เที่ยวนี้เราจะเห็นจิตวิญญาณประชาธิปัตย์กลับคืนมา สมาชิกและผู้สนับสนุนพรรคทุกคนมีปฏิกิริยาดีขึ้นมาก เสียงตอบรับดีมาก แม้คราวที่แล้วเราได้ที่เดียว ยืนยันเราสู้ทุกเขต นายจุรินทร์กล่าวว่า คราวนี้เชื่อว่าเราได้ไม่น้อย ขอให้ดูผลที่ออกมา ซึ่งจากศักยภาพของผู้สมัครและการลงพื้นที่ หลายท่านได้ลงพื้นที่ในนามพรรคมาแล้วระยะหนึ่ง อย่างนายเมธีหรือเมธีลาบานูน ผู้สมัครสสนราธิวาสก็เป็นความหวังของเรา และเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ ใครที่บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่มีคนใหม่ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคนหนึ่ง รวมทั้งดร.ยูไนดี วาบา ผู้สมัครสสปัตตานี และยังมีคนอื่นๆ ที่เป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพ ก็ลงมาสมัครรับเลือกในนามพรรค เมื่อถามถึงความกังวลในเรื่องพลังดูดจากพรรคอื่นหรือไม่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ตนไม่คิดว่าพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูดผู้แทนจากพรรคอื่นจะสำเร็จ ในอดีตก็ล้มเหลวให้เห็นมาเยอะแล้ว สำหรับความคืบหน้าในการปรับครม.นายจุรินทร์กล่าวว่า ตนได้ส่งชื่อนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ สสพัทลุงไปหลายสัปดาห์แล้ว และตนก็เห็นใจว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคงยุ่งอยู่กับเอเปก แต่เมื่อเอเปกจบลงเห็นว่าสมควรแก่เวลาที่นายกจะได้ช่วยดำเนินการได้ เพราะคนอื่นดำเนินการไม่ได้ ตนหรือพรรคทำเองก็ไม่ได้ ต้องเป็นไปตามกฎกติกา นายกในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเท่านั้น ที่จะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าดำเนินตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ